Three.
ไอ้เจนมาทำอย่างนี้พวกกูได้ไงวะ จะไปไหนก็ไปเลยชิวๆแล้วจะมึงทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
สักหน่อยไหมอ่ะ
ไหนไหนล่ะไหนล่ะ
มึงหน่อยกูไหมล่ะ
สักหน่อยไหมล่ะสักหน่อยไหมล่ะสักหน่อยไหมล่ะ
ข้างนอกกูไหม
สักหน่อยไหมล่ะ
ข้างนอกกูไหม
ใจเย็นๆดิ
มาดิมึงอ่ะ
ใจเย็น นี่พวกแกเป็นเพื่อนกันก็ต้องรักกันสิจะทะเลาะกันทำไม
เกิดอะไรขึ้น
คุณครูครับคือ
น้ำก่อนใจเย็นๆค่อยๆพูด
ในห้องชัดเจนกับเต๋อต่อยกันแล้วครับครู
แล้วรีบกินน้ำทำไมเราไปเร็ว ครูบอกให้หยุด หยุดสิครูบอกให้หยุด จะทะเลาะกันทำไม พอได้แล้วไม่ต้องทะเลาะกันแล้ว อยู่ทั้งสองคนเลย อยู่ห้องเดียวกันเป็นเพื่อนกันจะทะเลาะกันทำไมเรา เราคุยกันดีๆไม่เป็นหรือไง
เรื่องผมทำไมอ่ะ
ครูเป็นครูไหมครูเป็นครูประจำชั้นของพวกเธอครูก็ต้องยุ่งสิใครจะรับผิดชอบถ้าพวกเธอต่อยกันแล้วมีเลือดออก ใจเย็นๆสิ
ใจเย็นๆเพื่อนใจเย็น
เดี๋ยวครูก็จับมันซะเลย พอได้แล้วพอได้แล้วอยู่ห้องเดียวกันจะทะเลาะกันทำไมเล่า พอได้แล้วเป็นเพื่อนกันจะทะเลาะกันทำไมเล่าเตอไปเอาเชือกมาให้ครู
คุณจะไปทำอะไรอ่ะครู
เอามามัดพวกมันไปเร็ว
เอาไปขายเหรอ
เออไป เฮ้ยหยุดได้แล้ว นั่งลงให้หมดเลยครูบอกให้นั่งลงไง
ครูมุกครับ เอาครับ
ครูยังไม่หยุดอีกเหรอครูฟาดนะ
มาดิมาดิ
จับเพื่อนมาอยู่ด้วยกันเร็ว
ไป
อยู่นิ่งๆ
เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันแต่ผมก็ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขอบใจนะแก ขอบใจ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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครูครับ พวกผมสองคนสำนึกผิดแล้วครับ
สำนึกผิดยังไงไหนเล่ามาสิ
ตอนนี้ผมกำลังจะตกบันไดแต่มีคนช่วยผมไว้
ผมคิดว่าการที่วันนี้ที่ผมสองคนทะเลาะกันนะครับมันเป็นบทเรียนของ ผมกับเขาครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้คิดว่าอะไรกับชัดเจนหรอกครับ แต่ว่าครั้งนี้คือเขามา ว่ามาเล่นมาแกล้งผมก่อนครับ แต่ว่าผมก็คิดว่าครั้งนี้อ่ะการทะเลาะครั้งนี้มันคือการที่ผมสองคนเข้าใจผิดกัน
ต่อไปแกะเชือกให้เพื่อนเร็วไป
ครับ
ผมครับผมครับผมครับ
จำไว้นะช่วงเวลาดีๆอย่างนี้มันหายากมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสังคมเพื่อน มิตรภาพหรืออะไรต่างๆ พอออกไปเจอในโลกภายนอกก็จะไม่ได้เจออย่างนี้ ต้องไปเจอสิ่งใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นมา มันก็มีความสุขแค่ช่วงในมัธยมต้นและโรงเรียนถนอมศรีศึกษาแห่งนี้แหละจำไว้นะวันไหนที่ท้อเหนื่อย หรือไม่สบายใจอะไรให้กลับมาโรงเรียนถนอมศรีศึกษาแห่งนี้ มีคุณครู มีซิสเตอร์ และมีรุ่นน้องคอยให้คำปรึกษาเสมอ และที่นี่ยังมีแม่พระเป็นองค์อุปถัมภ์คอยปกปักรักษาเราอยู่เสมอ มาพวกเรามารวมพลังกัน
ครับผม
มาสิรออะไรล่ะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
เอ๊